สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินเล่นที่ริมหาดกันนะคะ เมืองtorre del mar ค่ะ ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือก๊อกน้ำฝักบัว อาบน้ำจืดนะคะสำหรับเด็กๆค่ะ เราจะไปเดินเล่นท่าเรือกัน มาดูซิว่าผ่านอะไรบ้างเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นที่จอดเรือนะคะ ของเรือชาวบ้านแหละ แล้วก็เดินถัดไปอีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นชมรมเรือใบนะคะ ก็จะมีเรือใบมาจอดเนาะ เยอะแยะเลย เอาเสาลงบ้าง ไม่เอาลงบ้าง ประมาณนั้นนะคะ ถึงเวลาเขาจะลงน้ำเขาก็มาลากตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหารตามรายทางนะคะ คืออันนี้ลงมาเดินที่ชายหาดนะคะ เพราะว่าเดินบนถนนข้างบนน่ะ ทางเท้าเนาะ โพมินาดเยอะแล้ว แล้วก็นกนางนวลมารอเศษปลาค่ะ <laughs> ตรงนี้นะคะ พอมาเจอก็เดินรอบกองไฟให้เขาสักรอบนึง ร้านอาหารเขาจะย่างปลาสดๆแบบนี้ให้นะคะ มันก็จะหอมไกลมากค่ะ เตาถ่านเนาะย่าง ถ้ามีส้มตำนี่สุดยอดเลยค่ะ ไม่ต้องไปไหนเลย อยู่แถวนี้แหละทั้งวันนะคะ เดินต่อมาเรื่อยๆก็จะเจอพื้นที่อยู่อาศัยเนาะ ก็ตรงนี้จะไม่มีร้านอาหารแล้วค่ะ ก็จะเป็นข้างบนติดแถวบ้านก็จะเป็นทางเท้าเนาะ ทางที่เขาปลูอิฐเนาะ ก็สามารถเดินได้จักรยานได้อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วทุกๆทางลงทะเลนะคะ ก็จะมีสีน้ำเงินนี่คือที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ แล้วก็จะมีถังขยะ ตรงทางเดินลงทะเล ทางลงหาดนะคะ แม่พูดยาก เมื่อหันหลังกลับไปก็จะเจอจุดที่เราเดินมานะคะ ก็จะเป็นตรงที่หอคอยเนาะของเมืองนะคะ ไกลเหมือนกันนะ จุดมุ่งหมายของเราก็คือท่าเรือด้านหน้านะคะ ข้างหน้า ซึ่งไม่ใช่ท่าเรือตรงนี้นะคะ ท่าเรือหาปลานี่ยังไม่ใช่เนาะ ท่าเรือที่เราจะไปก็คือท่าจอดเรือยอชต์เนาะ ก็จะถัดจากท่าเรือหาปลานะคะ เรามาลงทะเลกันนิดๆ ไม่ต้องลงมาก ลงแค่ทางเดินเนาะ มาดูวิวกันให้ชัดๆ อันนี้คือเรือหาปลานะคะ ตรงนี้เป็นท่าเรือหาปลาเนาะ ก็ตอนกลางวันเรือก็เข้าอะเนาะ ก็จะจอดเยอะๆหน่อย ซึ่งวันที่ทำคลิปนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ผู้คนน่าจะมาทะเลเยอะ แต่เราพยายามหาจุดที่จับให้ได้คนน้อยที่สุดนะคะ ถัดจากท่าเรือไปจะเป็นอู่ซ่อมเรือเนาะ ตอนนี้ก็มีเรือเข้ามา เป็นระยะระยะก็วาดวงให้ดูอีกครั้งหนึ่งกลางทะเลแล้วก็สู่ริมหาดเนาะ ก็จะสวยประมาณนี้ค่ะ กล้องคุณภาพต่ำก็จะเห็นได้ประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะทางที่เราเดินมาเมื่อกี้เนาะ ขาออกก็แวะชมอีกร้านปลาย่างปลาเผาอีกสักร้านหนึ่ง เนี่ยค่ะเขาก็ทานกันทั้งตัวแบบนี้อะเนาะ แบบง่ายๆ ที่จริงตรงที่เรามาตรงที่เราจะไปก็มีลานจอดรถนะคะ รถก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่าเราก็รู้แต่ชอบเดินนะคะ ถัดจากตรงนี้ไปตรงนี้ค่ะ ท่าเรือปลานะคะ เสร็จเขาก็เอาอวนเนาะ ตรงนี้จะเป็นตะข่ายเป็นอวนเนาะ เขาก็จะมาตากไว้นะคะ ก็จะมีเหล่านกนางนวลมาทำความสะอาดให้เนาะ เนี่ยค่ะเจอแล้วถึงท่าเรือแล้ว ใครมาไม่ถึงนี่แสดงว่าเป็นคนไม่เข้าท่านะคะ ตอนนี้ใครชมถึงจุดนี้คือเข้าท่ากันทุกคนค่ะ เป็นท่าเรือของเมืองtorre del mar นะคะ ก็ตั้งอยู่เวเลสมาลากานะคะ มาทุกครั้งต้องมาแวะค่ะ แวะที่เกือบทุกวันก็ว่าได้ ไม่รู้ติดใจอะไร เนี่ยค่ะ เอาขยะมาทิ้ง <laughs> ขนมปังที่เหลือค่ะ ไม่ทิ้งเปล่านะคะ เอามาป้อนปลาค่ะ นะคะ เขาก็มีความสุขกันมาก เริ่มโตกันแล้วค่ะ ป้อนปลาอย่างมีความสุขมากเลยนะคะ เสร็จ มาถึงทั้งทีมีภาพนิ่งก็ต้องมีภาพเคลื่อนไหวด้วยเนาะ มีภาพเคลื่อนไหวก็ต้องมีภาพเจ้าของคลิปด้วยสินะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมถึงจุดนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ